เหรียญหล่อประภามณฑลเหรียญนี้แว็บแรกแค่พลิกหลังเช็ครอยจาร สี่มีนาก็ตีผ่านไว้ในใจแล้วครับ เช็คจุดที่เหลือเพื่อ confirm สวัสดีครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชมคลิปของสี่มีนาครับ คลิปนี้สี่มีนาจะลงรายละเอียดเรื่องรอยจารกัน เหรียญหล่อประภามณฑลของหลวงปู่ศุขเหรียญนี้ที่บางคนอาจจะเรียกว่าพิมพ์ตัดชิด มีธรรมชาติให้พิจารณากันไม่กี่จุดเองครับ คือดูการสร้างให้เป็นเหรียญหล่อโบราณ และดูการผ่านอายุมาอย่างน้อยที่สุด หนึ่งร้อย ปี ประวัติของหลวงปู่ศุขเกสโลวัดปากคลองมะขามเฒ่าตามบันทึก ท่านเกิดในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ ในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ท่านได้มาจำวัดปากคลองมะขามเฒ่า และท่านได้บูรณะซ่อมแซม ทำนุบำรุงศาสนสถานที่ชำรุดทรุดโทรมขึ้นมาใหม่ จนถึงในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก หลวงปู่ศุขท่านได้ละสังขาร สิริอายุรวม เจ็ดสิบหก ปี ตลอดช่วงเวลาที่ท่านพัฒนาวัดปากคลองมะขามเฒ่านั้น หลวงปู่ศุขท่านได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และยังมีชื่อเสียงในด้านวิปัสสนาธุระ วิชาคาถาอาคม จนถึงการสร้างวัตถุมงคลต่างๆขึ้นมาไม่น้อยทีเดียวครับ ซึ่งวัตถุมงคลของท่านทุกชิ้นจนถึงวันนี้ต้องผ่านอายุมาเกิน หนึ่งร้อย ปีไปแล้วเท่านั้นครับ เรามาเช็คเหรียญนี้กันครับ พุทธศิลป์ของเหรียญเป็นเหรียญหล่อรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทรงสูง ตรงกลางเป็นรูปพระพุทธประทับนั่งในท่าสมาธิ รอบเศียรจะมีเส้นประภามณฑลล้อมรอบ เหรียญนี้ไม่มีเส้นรัศมีล้อมรอบองค์พระครับ ยอดเกศสูงยาว เศียรลีรูปไข่ อกหนา วงแขนทั้งสองข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม มือทั้งสองข้างประทับบนหน้าตัก ช่วงเข่าโค้ง ประทับนั่งขัดสมาธิเพชร อยู่บนฐานบัวคว่ำหงาย อยู่ในกรอบคล้ายทรงซุ้มประตู ด้านหลังจะเรียบครับ และมีรอยจารอยู่ตรงกลาง เหรียญหล่อโบราณ ตำหนิพุทธศิลป์ไม่มีนะครับเพื่อนๆครับ คลินิกพระเครื่องเปิดให้บริการทั้งวันพุธที่สถาบันศิลปกรรมไทย เจ เจ ม สอบถามและนัดเวลากันได้ มาเช็คพระในมือไปด้วยกันครับ จากการประเมินสภาพเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อสำริดทองผสมแก่ทองแดง สภาพเหมือนผ่านการใช้งานมาบ้าง ความเหี่ยวกร่อนไม่มาก และมีคราบสะสมตัวให้เห็นในบางจุดครับ ด้านหน้าเหรียญมีการลงรักและชาติทับมาบางๆ ซึ่งยังเหลือให้เห็นได้ตามพื้นเหรียญและตามขอบซุ้ม ไม่เห็นลักษณะของการล้าง ขัด หรือลอกออกอย่างตั้งใจนะครับเบื้องต้นสำหรับ สี่ มีนาจะดูการสร้างว่าเป็นการหล่อโบราณ ไม่เอาหล่อเครื่องหรือว่าปั๊มมา ดูความเป็นเนื้อโลหะผสมที่ผ่านการหล่อโบราณ ถ้าทองเหลืองล้วน ตึงคมอมเขียวก็ต้องตีผิดยุคครับ แล้วก็ตีผิดการสร้างง่ายๆเลย และดูชั้นผิว ดูออกไซด์ ถ้าไม่มีหรือเป็นคราบแต่งก็ต้องตีผิดอายุครับ ต้องบอกว่าการลงรักหรือชาติไม่สามารถใช้พิจารณาอายุได้ในทุกกรณีนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าการลงรักหรือชาติมานั้นเกิดขึ้นตั้งแต่หลังการสร้างหรือหลังจากนั้นนานแค่ไหนครับ เหรียญหล่อโบราณเราต้องเช็คการสร้างนะครับ จริงๆแล้วเมื่อเป็นพระหล่อโบราณขึ้นหุ่นเทียนประกบเบ้าแล้วเทโลหะคำว่าตัดชิดก็จะดูแปลกๆอยู่นะครับสำหรับเหรียญหล่อเพราะลักษณะของเหรียญจะเป็นไปตามหุ่นเทียนมีการแต่งเนื้อขาดปาดเนื้อเกินได้แต่การจะนำเหรียญมาตัดกันอีกทีนึงขอบก็คงต้องแตกปลิ้นให้เห็นหรือทำไมไม่จัดการตั้งแต่ขั้นตอนการทำหุ่นเทียนครับหรือถ้าจะเรียกว่าพิมพ์หล่อชิดก็ยังฟังดูไม่ขัดมากนักจากที่เคยเห็นบางคนยังเอาเหรียญปั๊มหรือเหรียญหล่อตึงคมอมเขียวมาเรียกว่าเป็นเหรียญหล่อโบราณชี้ตำหนิกันก็ยังมีอยู่เลยนะครับเหรียญหล่อโบราณกับเหรียญปั๊มถึงชื่อจะมีคำว่าเหรียญเหมือนกันแต่คนละเรื่องคนละธรรมชาติกันเลยครับ เคยได้ยินบางข้อมูลเขาบอกว่าเป็นการเทรางนะครับเมื่อได้องค์พระเรียงกันเป็นแถวยาวๆแล้วจึงนำมาตัดแล้วเรียกว่าตัดชิดนั่นแหละครับแต่พระหล่อเทก็ต้องมีธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการเทโลหะอยู่ดีครับและการที่จะต้องแกะเหล็กหล่อเป็นแม่พิมพ์พระองค์เล็กๆเรียงกันเป็นแถวๆสมมุติว่าแถวละห้าองค์เรียงกันสิบแถวก็ได้ครับถ้าสร้างพันองค์หมื่นองค์รอจนองค์พระเซ็ตตัวแล้วก็หล่อชุดใหม่ไปเรื่อยๆคงใช้เวลานานมากๆและถ้าคิดด้วยโจทย์นี้เอาแค่การแกะพิมพ์พระองค์เล็กๆอย่างเหรียญประภามณฑลลงในเหล็กรางพิมพ์เมื่อร้อยกว่าปีก่อนก็พอครับจะไปต่อกันยังไงครับสำหรับเหรียญในคลิปนี้ถึงจะผ่านการตะไบเก็บงานปาดขอบให้เรียบมาหนักๆแต่ทั้งสี่ด้านยังเหลือรอยประกบพิมพ์ข้างให้พอเห็นได้อยู่นะครับ โดยปกติเมื่อเป็นการสร้างพระแบบหล่อโบราณด้วยการขึ้นหุ่นเทียนเข้าดินเบ้าแล้วก็เทโลหะไม่ว่าจะเป็นองค์หรือเป็นช่อก็ตามนะครับการใส่มวลสารหรือโลหะที่รวบรวมมาความร้อนจากไม้เข้าไฟจากเตาฟืนแน่นอนว่าการไม่เข้ากันดีของโลหะย่อมเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นได้เป็นกระแสโลหะในเนื้อนั่นเองครับสำหรับเหรียญที่เป็นเนื้อทองแดงเลยอาจจะไม่ขึ้นกระแสโลหะเราจะดูที่การเปลี่ยนสภาพหรือเสื่อมสภาพของทองแดงเป็นสำคัญครับแต่ว่าเหรียญนี้ออกเป็นเนื้อสำริดคือมีโลหะอื่นผสมอยู่ด้วยเหรียญจึงออกเป็นสีแดงส้มอมทองและมีกระแสโลหะในเนื้อเวลาที่เพื่อนๆเช็คกระแสโลหะกระแสโลหะต้องอยู่ในเนื้ออยู่ใต้ชั้นผิวและใต้ออกไซด์โลหะที่เกิดขึ้นตามอายุเท่านั้นนะครับแล้วก็คำถามที่ถามกันเข้ามาพี่ๆเพื่อนๆถามมาหลายคนกระแสโลหะอย่างเดียวไม่พอเห็นเหรียญมีกระแสโลหะแต่การสร้างผิดออกไซด์ไม่มีก็ไม่ได้อยู่ดีครับ เรามาเช็คเนื้อพระกันนะครับเหรียญนี้เราจะมาลองเช็คออกไซด์กันก่อนธรรมชาติสำคัญที่เราจะใช้พิจารณาการผ่านอายุของเหรียญระดับร้อยปีขึ้นไปก็คือโลหะที่อยู่ในสภาพอากาศต้องเกิดสนิมโลหะหรือว่าออกไซด์ขึ้นครับเกิดจากความชื้นและตกผลึกคลุมผิวไว้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความชื้นและระยะเวลาของเหรียญแต่ละเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญแก่ทองแดงสิ่งที่เพื่อนๆจะสังเกตได้ก็คือคราบสีฟ้าอมเขียวบางองค์อาจจะขึ้นครามก็ได้ครับรวมถึงถ้ามีแร่แฝงอื่นๆที่รวมหรือปนมา ก็จะแสดงตัวเป็นออกไซด์ออกมาบนเนื้อพระครับและสะสมตัวมากกว่าตามร่องต่างๆเหรียญนี้ในบางจุดจะเห็นคราบฟ้าอมเขียวผุดขึ้นมาอยู่บนลักและชาติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพื้นฐานเดิมดูผิวหรือเปลือกผิวมองไกลแห้งส่องใกล้ฉ่ำโดยรวมแล้วต้องดูนวลตาครับ เรามาเช็คความเหี่ยวกันต่อนะครับความเหี่ยวเกิดจากทั้งด้านของการสร้างและเกิดจากการผ่านอายุครับด้วยธรรมชาติของเหรียญหล่อโบราณที่เบ้าหรือว่าบล็อกพิมพ์ทั้งหมดเป็นดินเนื้อเหรียญจะเหี่ยวย่นเป็นลอนคลื่นไม่ใช่เรียบตึงเหมือนหล่อเครื่องหรือปั๊มมาอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นเหรียญที่ผ่านอายุมีชั้นผิวเกิดขึ้นทองแดงขึ้นรูปมาแล้วร้อยกว่าปีอาจจะลึกเกินหนึ่งร้อยยี่สิบปีก็ยังเป็นไปได้ทองแดงย่อมต้องเกิดการเสื่อมสภาพไปตามอายุความเหี่ยวกร่อนจึงเป็นธรรมชาติที่เพื่อนๆต้องเช็คดีๆนะครับเช็คผิวเหี่ยวๆนะครับไม่เอาแค่ขรุขระยกเหรียญขึ้นส่องให้แสงกระทบกับผิวแล้วหาความเหี่ยวหาชั้นผิวร้อยกว่าปีและพิจารณาการตกกระทบของแสงกับองค์พระดีๆครับ มาถึงจุดที่ สี่ มีนาเปิดเรื่องไว้ก็คือเรื่องของรอยจารนะครับรอยจารก็เทียบได้กับแผลรอยจารเก่าก็เหมือนการดูแผลเป็นของคนเราครับรอยตะไบยังมีการแต่งทีหลังได้พระบางองค์มีการแต่งเนื้อเกินเพื่อเข้ากรอบก็อาจจะเห็นรอยตะไบใหม่ทับเก่าได้ครับสภาพแบบนี้เช็คเจอบ่อยนะครับแต่รอยจารนั้นต่างกันเพราะโดยทั่วไปแล้วรอยจารกับอายุของเหรียญมักจะต่างกันแค่ในระดับชั่วโมงหรือว่าวันเองครับหรือจะเรียกว่าเท่าๆกันก็ได้สำหรับรอยจารบนเหรียญหล่อประภามณฑลหลวงปู่ศุขเราต้องว่ากันที่อายุร้อยกว่าปีเหมือนกันนะครับจุดที่เราจะใช้ดูก็คือปากรอยท้องรอยและพื้นที่รอบๆครับถ้าจะบอกว่าอาจจะเป็นลูกศิษย์หรือเกจิท่านอื่นจารหลังเหรียญทีหลังอันนี้ก็ต้องตอบว่าเป็นไปได้ครับแต่ถ้าแบบนั้นเราก็เช็คธรรมชาติจุดอื่นๆและว่ากันเป็นกรณีกรณีไปครับ จานเก่ารอยต้องกลับรอยจารต้องเกิดการเปลี่ยนสภาพเกิดการออกซิเดชันเช่นเดียวกับเหรียญทั้งเหรียญครับปากรอยต้องเหี่ยวท้องรอยต้องไม่คมเนื้อและสีในร่องต้องกลับมีธรรมชาติเท่าๆกับพื้นที่รอบๆรอยจารครับและเกิดออกไซด์สะสมตัวในร่องเวลาที่เราเช็ครอยจารเก่าก็เหมือนเราเช็คเหรียญทั้งเหรียญครับคือมีความแห้งนวลเหี่ยวมีออกไซด์และเกิดความหลากหลายขึ้นแบบเดียวกันทั้งหมดเลยครับแต่รอยจารเป็นเพียงพื้นที่เล็กๆที่อยู่บนเหรียญเล็กๆการแต่งธรรมชาติเล็กๆและมีความหลากหลายให้เกิดขึ้นในจุดเล็กๆนั้นไม่ใช่เรื่องที่มือคนจะทำได้ง่ายๆครับเราเช็คธรรมชาติรอยจารกันแบบนี้นะครับ วางหลักคิดกันดีๆนะครับธรรมชาติมนุษย์เดินดินซื้อถูกขายแพงถ้าซื้อแพงขายถูกเจ๊งสิครับถ้าซื้อแพงขายแพงกว่าก็ขายยากหรือไม่ลูกค้าก็คงจะด่าว่าจะซื้อแพงมาทำห้าทำหกอะไร ถูกไหมครับ ไม่ได้มีอะไรผิดครับ เป็นสิทธิ์ของใครของมันก็แค่แปลกใจเองครับ เดี๋ยวนี้พระแท้หลายองค์กลายเป็นพระเคยแท้ไปแล้ว พระแท้แห่มามีบัตรมีใบ เขาก็ว่าไม่เล่นไม่สน จะเก้าคนสิบคนตีเก๊มา ถ้าชอบก็มีราคา ก็ซื้อโชว์แพงๆให้ดู ทุกคอนเทนต์ พูดแต่เรื่องเงินแสนเงินล้าน รับเงินกันง่ายๆ ฟังแล้วดูดีครับ แต่ไม่แปลกใจกันละครับ เรามากันถึงจุดนี้กันแล้วนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต มองดีๆ ก็น่าจะพอมองออก สัญญาณชัดขนาดนี้ บัตรใหญ่เดี๋ยวนี้ค้ำอะไรไม่ได้แล้ว ใครถือพระแท้ที่ค้ำราคาไว้ด้วยความชอบของคนคนเดียว พระระบบปั่นลากแล้วปล่อย เขามีตลาดมีราคา มีเจ้า มี เอฟ ซี ของเขาครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถือแค่ศรัทธาเข้าไปเก็บเพราะความเชื่อ ลูกคนสุดท้ายจ่ายรอบวงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้อะไรดีๆจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอด ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาให้กันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพง แล้วไว้พบกันใหม่ สุขกายสุขใจครับ